สลาม
เตี๋ยวพุงวัว
ก๋วยเตี๋ยวพุงวัว
ครับ
ร้านเรานี่เน้นไปที่ตรงนี้เลยพุงวัวพุงวัวคือส่วน
พุงวัว
พุงเขาเลยไหมฮะหรือว่า
เครื่องในอะครับมีขอบกระด้งมีไส้มีม้ามมีปอดแล้วก
จ้ะ อืม็
ผ้าขี้ริ้ว หรือว่าเรียกตามบ้านๆเป็น30
อ๋อ
กีบอะครับ
อ๋อ30 กีบนะครับ
ครับผมส่วนมากลูกค้าบอกว่าไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยแล้วมันมีกลิ่นหอม <chuckles> ของสมุนไพรแล้วก็
อา
ครับผมที่ใส่ลงไปนั้นมา
หอมอันนี้ยืนยันได้ว่าหอมมากนะครับเนี่ยอยู่ตรงหน้าหม้อตรงนี้เลยนะกลิ่นหอมมากบางขออนุญาตนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
ผู้จับได้ไหมเนี่ย ขอตรงนี้หน่อย
ได้ครับจับได้เลยครับจับได้เลย
นี่นะ นี่
อันนี้เอ็นแก้ว
ตรงนี้เป็นส่วนของหม้อเอ็นแก้วนะครับดูครับ ใส เด้ง มีความ
อ่า
กรึบๆแน่นอนไหม
ครับนิ่มหนึบ
โอ้โฮ
อิสลามทั่วไปก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นมันไม่ค่อยมี
เออ
ส่วนมากเขาก็จะใส่เลือด
ครับ อาจ้ะ
แต่อิสลามก็ไม่ใส่เลือดเพราะทานเลือดไม่ได้
เออ แล้วมันข้นจากอะไรอะ
อ่า บอกได้อย่างหนึ่งก็น้ำกะทิ
อา
ส่วนมากอิสลามทั่วไปก็ใส่น้ำกะทิ
นี่ครับ มาลองชิมกันเลยนะครับอันนี้เป็นกะเพราเอ็นแก้วนะครับให้ดูเอ็นแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วมีความเหนียวหนึบ ตุ๋นมาอย่างดีเลยนะฮะนี่ หนึบแต่มีความนุ่มมันละลายไปกับลิ้นเลยนะครับและแน่นอนรสชาติของกะเพราคือเข้มข้น อร่อยเลยนะครับทุกอย่างมันตอบด้วยคนในร้านเต็มทุกโต๊ะคนเยอะมากชาวต่างชาติก็มีนะครับ มาดูที่เกาเหลาบ้างนะครับผู้สั่งเป็นเกาเหลารวมเนื้อนะครับแล้วก็เป็นส่วนของเนื้อที่มันจะนุ่มเป็นพิเศษนะครับ
คู่กับแคบบัวจะอร่อยมากเลย
ขอบคุณครับ นี่ทางร้านมีแคบบัวมาด้วยนะครับแต่เอาเรื่องของน้ำซุปก่อนนะ ไม่เหมือนใคร ไม่มีร้านไหน เสมอเหมือนแล้วกันคือรสชาติมันเฉพาะตัวมากนะครับหอมเครื่องเทศนะ เข้มข้นเพราะว่าเข้มข้นเนี่ยจากตัวกะทิที่เขาใส่ลงไปในน้ำซุปด้วยเพราะงั้นมันจะมีความมันอยู่เปรี้ยวนิดๆนะครับ มันเลยไม่เลี่ยนคือตัวรสชาติของซุปอะบูว่ามันคือจุดขายนะครับต้องมาลอง มันแปลกมากนะครับแปลกในทางที่อร่อยมากด้วยนะครับ ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพของเนื้อ แล้วก็รสชาติอาหารนะครับกะเพราเอ็นแก้ว60 เกาเหลาเนื้อรวม 80 ส่วนถ้าเป็นแคปบัวนี่ 20 นะคะ น้ำเนี่ยแก้วละ 30 บาท เป็นทั้งหมด 220 บาทนะครับคุณผู้ชม ถูกมากนะ ไม่แพงเลยนะครับ แล้วให้เยอะ มาถ้าคุณผู้ชมมากระบี่นะครับ ลงเครื่องมาอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ ก็ลองปักหมุดมาได้ ร้านชื่อว่าสลามเตี๋ยวพุงวัวนะครับ อยู่ตรงข้ามมัสยิดเลยนะครับ ยังไงปักหมุดมาได้นะฮะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ